กระทรวงสาธารณสุขสรุปผลการคัดกรองสุขภาพแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลเมื่อวานนี้พบว่ามีความเครียดสูง ยี่สิบห้า คน พร้อมกับประสานพื้นที่ติดตามดูแล
ครับแรงงานทั้งหมดเนี่ยไม่
นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นคนไทยสองชุดที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลหลังจากเผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบ โดยเมื่อวานนี้มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน ทั้งหมดผ่านกระบวนการตรวจคัดกรองสุขภาพกายและสุขภาพจิตก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา ผลการตรวจพบว่าในจำนวนนี้มีปัญหาสุขภาพทางกาย สิบสอง คน เช่นอาการจากการล้มแขนหัก แผลไฟลวก อาการทางเดินหายใจ ขณะที่ปัญหาด้านสุขภาพจิตพบมีความเครียดระดับสูง ยี่สิบห้า คน ระดับปานกลาง แปด คน ทีมแพทย์ได้ประสานสถานบริการในพื้นที่ให้ติดตามดูแลต่อเนื่องหลังจากเดินทางกลับภูมิลำเนา ส่วนภาพรวมการเดินทางกลับมาทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบ คน มีอาการทางเดินหายใจ สิบเอ็ด คน และด้านสุขภาพจิต ห้าสิบสาม คน เช่นเครียด นอนไม่หลับ และตื่นตัวมากเกินไป